สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ป่าตองนะครับ คืนแรกที่ป่าตองนะครับ อันนี้นะครับ คุณเอนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ร้านอาหารอยู่ไหนนะ เอาโปรโมทร้านหน่อย
เป็นซีฟู้ดครับ
อยู่ตรงไหน
อ่า
ตรงข้ามไซมอน
เอา
ฮะ
ตรงข้ามไซมอน
ข้ามไซมอน
ตรงข้ามไซมอน
ใครอยากกินอยากเจอก็ไปที่นั่นได้นะครับ ร้านอาหารซีฟู้ดนะครับ ของอร่อยนะครับ ของใหญ่นะครับ หมายถึงว่าร้านใหญ่นะครับ ส่วนใครอยากขี่วัวขี่ควายนะครับ คนนี้นะครับ
ไก่ย่างส้มตำ
ไก่ย่างส้มตำคนนี้อะไร
ไก่ย่าง
บอสขายของหน่อยทำอะไร
ไก่ย่าง
ยังไม่ได้ทำอะไร
คนนี้ใหญ่ยาวนะครับ นี่คนนี้ใหญ่มากถึงมากที่สุดนะครับ ไปอยู่ที่ไหน คนใจที่หลวง แม่รวมจะลืมที่รวมแล้วว่า เธอยืนยันเป็นหนักหนา สิ่งนี้จะหวนมาใหม่ มีอะไร ใหญ่จะลืมสัญญา นี่คือ เรียกไม่ได้เก่า จะลืมเรื่องราวเธอ ใจยังเคยสุขสวงเธอ ก็เมื่อสายไป แต่นี่ ไหนจะทันตั้งตัวเจ้าหัวใจ คนเดินตาม ไอ้สุดแสนดัง พูดมา ว่ามีเจ้าของ ใจยังซ้ำซ้อน ย้อนคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ มาชนแก้วพี่
ที่เธอนั้นรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้าตา ใจมันก็รัก จากที่ความใจ ก็แสน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจเหมือนความจริงแต่ได้ยินอวยพรให้ไหม ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยรักใคร ที่เธอไม่เอา ไม่มีตังค์ติดตัวสักบาท ไม่ยอมสั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรามันไม่อาจเหมือนความจริงแต่ได้ยินไม่พอได้ไหม ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา แต่ละทีกำลังจะถูกล้อแตก ความเป็นไทยในใจไทย โลกาวินาศมีโอกาสก็คงสลายหมดไป เรื่องของแม่เป็นเรื่องคนเดิมเรื่องของโลกเป็นเรื่องคนเดิมอยู่เมืองนี้ไม่มีอะไรแล้วกินแล้วก็เจ้าคนเดียว ผิดหวัง นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้